กาวันนี้นะครับผมยกประวัติการชนนะครับของคู่เอกสนามหยีในที่ชนกันต่อเช้ามาบอกคร่าวๆนะครับ คู่นี้นะครับชนกัน 1 กิโล 2 ขีด ตัวดีลานกาผางตัวเก่งไฟเตียนแล้วนะครับ กาคู่นี้นะครับใครไปลานกากด 1 ใครไปไฟเตียนกด 2 มาแลทีนะครับ แล้วกาสำหรับใครใส่คู่นี้ล่วงหน้านะครับ ตอนนี้ใส่ได้แล้วนะครับ เปิดมาเบียดๆ น่าใส่สุดๆ นะครับ แล้วก็ใครเล่นวัวต่อเช้านะครับ หรือเข้ากลุ่มพี่เสือเเดนใต้นะครับ มีหัวคอยใส่ปาดก่อนได้ ออกตัวได้ บังได้ ข้ามได้นะครับ เพื่อนๆ กดลิงก์ไปที่หน้าช่อง TikTok นักเลงวัวชนได้เลยนะครับ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ แอดไลน์ที่ผมเขียนไว้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ที่ผมมีสเต็ปให้เล่น มีถ่ายทอดสดให้แลทุกสนามนะครับ ข้อมูลชัดเปิดไว้ก่อนใคร เพื่อนๆ อีแทงกินทั้งสองข้างก็ได้นะครับ กาเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ ทั้งสองตัวกันได้เลยนะครับ ก็ตัวที่เพื่อนๆ เห็นอยู่ทางหน้าจอด้านขวานี้นะครับ ชื่อว่าลังสาดเดงบัญชาการทหารไทย หรือว่าปักเป้านะครับ ปักเป้าตัวนี้ก็เป็นตัวดีของลานกาอีกหนึ่งตัวเลยครับผมนะ ชนเป็นชนฝีมือนะครับ ก็ปักเป้านะครับ ชนมาแล้วสามสี่หนแล้วนะครับ ล่าสุดก็ชนะไออาก้ามาจากที่นี่นะครับ ปักเป้าตัวนี้นะครับ ชนเรื่อยๆ ชนฝีมือนะครับ ชอบให้เพื่อนทำก่อน ถ้าเพื่อนไม่ทำมันไม่ทำกันนะครับ มีปลายยอด มีน้ำใจ คาบคอคว้านหลบมาต่อนั้นๆ นะครับ พาวัวพาตัวดี ชนละเอียดชนฝีมือสุดๆ นะครับ ก็ใครอยากเล่นวัวต่อเช้านะครับ บังได้ข้ามได้ออกตัวได้นะครับ หรืออยากแลถ่ายทอดสดนะครับ เพื่อนๆ กดลิงก์ไปที่หน้าช่องนักเลงวัวชนได้เลยนะครับ ก็เราไปทางด้านของคู่ชนกันมั่งนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าโหนดพยัคฆ์เเสนเก่ง หรือว่าสงกรานต์นะครับ สงกรานต์ตัวนี้ไฟเตียนต้องยกให้เขาเลยนะครับ ชนละเอียดน่าติดตามสุดๆ นะครับ สงกรานต์ตัวนี้นะครับ ได้ชนมาแล้วหนสองหนแล้วนะครับ ล่าสุดก็ชนะไอ้หนองโพมาจากบ่อโลนะครับ สงกรานต์ตัวนี้นะครับ ชนละเอียดชนไม่แคบนะครับ เดินอัดไปกับปลายยอด แข้งคอให้เพื่อนพามวนหลบไววุบวัวดีนะครับ ให้เขาก้มปังหลักต่อแข็งแรงสุดๆ นะครับ กาสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีข้อมูลมาเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัว ผมยินดีต้อนรับทุกเคาะทุกค่ายเลยครับผมนะ แล้วก็ต่อเช้าผมยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจผู้แพ้กันนะครับ นักเลงวัวชนสวัสดีครับผม